ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่าในบรรดาสิ่งที่งอกขึ้น เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและค่อยเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ในบรรดาสิ่งที่งอกทั้งหลาย ปัญญาประเสริฐสุด เห็นค่าไหมคะ ไม่รู้มานานเท่าไหร่ แต่สามารถเริ่มค่อยๆรู้ ค่อยๆเข้าใจ รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต จะน้อยจะมากจะสั้นจะยาว จะผ่านทุกข์ผ่านสุขประการใดก็ตาม ปัญญาประเสริฐสุด เพราะการรู้ความจริงนะคะ การเข้าใจความจริง ขณะนั้นไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าเกิดทุกข์ขึ้นมา ขณะนั้นนะคะ เข้าใจความจริงไหม ว่าเป็นธรรมดา แค่เป็นธรรมดาไม่ใช่เรา เป็นธรรมดาที่ต้องเป็นอย่างนี้ มีเหตุปัจจัยให้เกิดแล้วเป็นอย่างนี้ จะไปเปลี่ยนสิ่งที่เกิดแล้วเป็นอย่างนี้ให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เริ่มเห็นความประเสริฐ ที่ว่าเพราะเข้าใจถูกต้องอย่างนี้ ไม่ว่าจะยามสุข ยามทุกข์ ยามสนุกสนานประการใดก็ตาม ประโยชน์สูงสุดคือได้เข้าใจความจริงว่า สิ่งที่มีสั้นแสนสั้น ยังจะหลงติด ยึดถือ หวังอยากได้อยู่อีกหรือ